สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมกับผมครับขณะนี้เราอยู่สนทนากันผ่านทาง True v i l u นะครับช่องทางที่จะสื่อสารกันในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับโดยวันนี้นะครับผมอยากจะนำทุกท่านไปร่วมส่งแรงใจที่จะเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่จะเข้าไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นครับแต่เนื่องจากด้วยสถานการณ์โควิดนะครับที่ทำให้การติดต่อสื่อสารหรือการเชิญนักกีฬาเข้ามาในสตูเนี่ยค่อนข้างจะลำบากวันนี้ผมขออนุญาตที่จะส่งแรงใจไปกับนักกีฬาสองท่านซึ่งเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยสังกัดกองทัพอากาศสองชนิดกีฬาด้วยกันครับคนแรกเนี่ยครับเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยประเภทนะครับนักแบดมินตันหญิงคู่นะครับอีกท่านหนึ่งครับเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นหญิงนะครับซึ่งจะไปชิงชัยที่โอลิมปิกในปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับคนแรกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักและจะพูดคุยกับเธอต้องขอต้อนรับจ่าอากาศโทหญิงจงกลพรรณ กิติธรากุลนะครับหรือน้องกิฟต์ครับนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยประเภทหญิงคู่ครับสวัสดีครับกิฟต์ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับน้องกิฟต์ครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยครับขณะนี้นะครับกิฟต์เก็บตัวอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่สมาคมค่ะ
อ่าอยู่ที่สมาคม
สมาคมแบดมินตัน
อ๋ออยู่ที่กรุงเทพนี่เองนะครับก่อนอื่นเลยต้องให้แนะนำตัวนิดหนึ่งว่าตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนสังกัดอะไรอยู่ที่กองทัพอากาศครับ
ค่ะ กิฟก็จ่าอากาศโทหญิงจงกลพรรณ กิติธรากุลนะคะ
ครับ
สังกัดกรมสวัสดิการค่ะอยู่แผนกการฝึกและการแข่งขันค่ะ
อ่ะ โอ้โหนะครับมีเยาวชนหลายคนนะครับเป็นแฟนคลับแฟนเพจนะครับ Facebook ของน้องกิฟต์นะครับก็ชื่นชอบนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าเส้นทางการเล่นกีฬาของพี่กิฟต์เนี่ยนะครับเริ่มต้นมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรจนมาถึงทุกวันนี้ได้ครับ
ค่ะ ก็กิฟเริ่มตีแบดตั้งแต่อายุประมาณแปดขวบอะค่ะก็คือทางครอบครัวหรือว่าญาติเนี่ยก็คือตีแบดกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วทำให้เรา
ครับ อื มครับ
ก็ตีแบดตามพี่สาวแท้ๆอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ ครับอืม
เหมือนกับต้องไปอยู่กับเขาทุกวันเฝ้าเขาซ้อมเราก็ซ้อมไปด้วยสุดท้ายก็พอมันประสบความความสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ตีต่อมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อจุดเริ่มต้นนี่คือตามเข้าไปเล่นกีฬาแบดกับรุ่นพี่อ่าเป็นพี่สาวนะครับตอนนั้นเนี่ยมันมันชอบเลยไหมหรือค่อยๆพัฒนาความชอบในกีฬาประเภทนี้ขึ้นมาครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เท่าที่จำความได้มันก็มัน ถ้า ช บอกว่าชอบเลยก็คงไม่มั้งคะ เพราะว่าเหมือนตอนเด็ก ๆ เราก็แบบจะติดเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืมอืมอืม
เหมือนเราจะสนุกทุกครั้งที่เวลาเราไปแข่งมากกว่า เหมือนถ้าบางครั้งเราแพ้เราก็รู้สึกว่าเราอยากกลับมาซ้อมให้มันชนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือคือการแข่งขันเนี่ยมันทำให้เรานั้นได้มีความรู้สึกอยากที่จะเอาชนะเกมการแข่งขันที่จะต้องมาเรียกว่าสร้างนะครับแรงอ่าผลักดันให้กับตัวเองมีนักกีฬาในใจไหมในสมัยที่เราเล่นแรกๆเนี่ยครับ
ก็น่าจะเป็นโค้ชของหนูอะค่ะ ก็คือพี่ส้ม สราลี ทุ่งทองคำ ซึ่งอยู่ทหารอากาศเหมือนกันค่ะ
อ๋อชื่นชอบอะไรของพี่ส้มครับ
เพราะว่า ก็ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องฝีมือ คือเขาก็แบบว่าเหมือนแบบพระเจ้าให้มาอยู่แล้ว ก็คือมีพรสวรรค์ แล้วก็คือนักกีฬาเนี่ย คืออย่างเดียวที่บางทีมันมีพรสวรรค์ แต่ว่าไม่มีพรแสวงมันก็ไปไม่ได้ แต่ว่าพี่ส้มเขาก็มีทุกอย่างค่ะ มีทั้งระเบียบวินัย ความรับผิดชอบค่อนข้างสูง
อืม
ก็คือมากกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัว อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นี่คืออืมแรงบันดาลใจอืม
ก็เลยทำให้ เราอยากเดินตาม
อืมอืมอืม
ทางของโคชเรา
ครับแมตช์การแข่งขันในชีวิตแมตช์แรกจำได้ไหมครับไปแข่งรายการอะไร
น่าจะเป็นตอนเด็ก ๆ อะค่ะ ถ้า
อืม
ถ้าเด็ก ๆ น่าจะเป็นในประเทศพวกแบบอุดรโอเพ่น หรือในกรุงเทพ อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศก็จะเป็นสิงคโปร์
อืม
Inter Series ค่ะ
อืมอืมอืมผลงานล่าสุดนะครับที่เป็นที่ภาคภูมิใจแล้วก็คนไทยรู้จักกันทั้งประเทศในแมตช์ต่างประเทศคือไปแข่งที่รายการอะไรฮะ
ผลงานล่าสุดเหรอคะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นที่ เอ่อ ฝรั่งเศสค่ะ เพิ่งได้แชมป์หญิงคู่มาค่ะ
อืม โอ้โหณนาทีวันนั้นที่ชนะคู่ต่อสู้เนี่ยไปชนะประเทศอะไรฮะ
อ่า ชนะบังกาเลียค่ะ ซึ่งเป็นคู่แข่งกันมาแบบผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอดค่ะ
อืม อ๋อคู่รักคู่แค้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> วันนั้นเนี่ยนะครับนะชนะเขาได้เพราะอะไร
ก็รู้สึกว่าเรากับทางสตาฟโค้ชก็ทำการบ้านมาค่อนข้างดี เพราะเราดูสายเราก็คิดอยู่แล้วว่าเราแบบต้องเข้าชิงแน่ๆ
อืมอืม
ซึ่งเราก็คิดว่าต้องเจอกับคู่เนี้ย คู่บังกาเลีย ทำให้เราทำการบ้านมาตั้งแต่แรกว่ารูปแบบแผนในการตีเราต้องเป็นยังไงอะค่ะ ทำให้วันนั้นน่ะเราก็ทำมาออกมาได้ดี เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ตามแผนที่วางไว้
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมถ้าย้อนกลับไปครับกิฟต์ครับความสำเร็จเอาละจนมาถึงเราได้นะครับชัยชนะในประเภทหญิงคู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ส่งตัวเราให้มาถึงตรงตำแหน่งตรงนี้ครับ
หนูว่าสำหรับคู่หนูน่าจะเป็นความพยายาม เพราะว่าคือแบดบางทีมันไม่ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ มันที่อย่างที่หนูบอกบางทีไม่ได้มีแค่แบบว่าพรแสวงแล้วเราจะชนะ เอ๊ย พรสวรรค์แล้วเราจะชนะเขาได้ แต่ว่ามันต้องมีทุกอย่าง ก็คือพรแสวงด้วย ระเบียบวินัยด้วยทุกอย่าง ซึ่งเราก็อยู่ในกรอบมาโดยตลอด ซึ่งทำให้มันประสบความสำเร็จในทุกวันเนี้ยค่ะ
อืมอืมการได้เข้ามาสังกัดเป็นนักกีฬาของกองทัพอากาศนะครับพี่ได้ทราบข่าวว่าก่อนที่เราจะไปเก็บตัวเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปพบท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านได้กล่าวให้โอวาทจำได้ไหมครับว่าท่านได้พูดอะไรไปกับเราไปบ้างครับ
ค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ กิฟก็ขอขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะพลอากาศเอกแอร์บูสุทธิวรรณนะคะ
อืม
ซึ่งวันนั้นท่านก็ได้กล่าว เอ่อ เหมือนให้แรงบันดาลใจให้กำลังใจโดยที่ชื่นชมเราที่สามารถคว้าตั๋วไปโอลิมปิกได้
อืม อืม
แล้วก็อยากให้เราเป็น เขาเรียกว่าอะไร ไอดอลสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ๆเพื่อให้เดินตามแนวทางที่มันถูกต้องเนี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อยากให้เราทำให้มันเต็มที่ประสบความ
อืม
ความสำเร็จในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะ
อืม อืม อ่า วันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านให้คำแนะนำแล้วก็น่าที่จะเป็นกำลังใจอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ที่ให้น้องกิฟเนี่ยได้มานำไปเพื่อที่จะไปเป็นผู้แทนของประเทศไทยไปทำหน้าที่ในครั้งนี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการเตรียมตัว วันนี้เนี่ยครับนะเริ่มเก็บตัวแล้วนะครับ เก็บมานานเท่าไหร่ยังไงครับ
ก็สำหรับกิฟจากแมตช์สุดท้ายที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็รวมเป็นเวลา สองเดือนครึ่งค่ะ ทำให้เราฟิตซ้อมค่อนข้างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม ในการวางแผนนะครับ โค้ชพี่ส้มสลาลีและทีมงานเนี่ย ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยครับ แต่ละวันเนี่ยวางแผนกันยังไงฮะ
ก็หลักๆของคู่กินนะคะ ก็จะเน้นอย่างตีแบดก็จะเป็นช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าซ้อมสอง
อืม
ซ้อมทั้งวันก็คือแบ่งเป็นเช้ากับเย็น อย่างช่วงเย็นก็จะเป็นทำร่างกายอะค่ะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เน้นก็คือบางทีแบบเนี้ยค่ะ มันการแข่งขันมันตลอดทั้งปี บางทีเรื่องการทำร่างกายให้มันแข็งแรง มันไม่สามารถทำได้ มันอาจจะทำได้แค่เมนเทน
อืม
แต่เนี่ยพอเรามีเวลาสองเดือนครึ่งเนี้ย
อืม
เราก็สามารถเน้นด้าน ฟิสิกอล ด้านร่างกายให้มันเต็มที่ได้มากขึ้นค่ะ
อืม อืม ในแต่ละวันที่ผ่านไปนะครับ ช่วงเวลาต่างๆเนี่ยรู้สึกท้อบ้างไหมครับกิฟต์ครับ
ก็มีบ้างอยู่แล้วค่ะ มันก็มีวันที่เสียน้ำตาแบบซ้อม
<laughs>
ซ้อมแบบว่าได้ไม่เต็มที่หรือว่ามันไม่ได้ดั่งที่ใจเราคิดเลยค่ะ มันมีตลอดค่ะ มันดราม่าเรื่อยๆ
เอ่อ แล้วกิฟต์ผ่านมันได้ยังไงในแต่ละวันนะครับ
ก็ถ้า ถ้าเราพูดตามความเป็นจริงเราก็แบบว่าเหมือนกับการบางทีมันมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว บางทีเราไม่เข้าใจโค้ช บางทีเราไม่เข้าใจคู่ขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไอ้ทุกๆอุปสรรคตรงเนี้ย
อืม
คือถ้าเรานำมาปรับปรุงแก้ไขได้ หรือว่าเรารู้ว่าตัวเองเราจะต้องแก้ไขอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็หนูคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้อย่างดีขึ้นค่ะ
อืม การมองกลับมามองดูตัวเองนะครับ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะ ก็จะทำให้ก้าวผ่านปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ นะ เกิดสถานการณ์โควิด การแพร่ระบาดก็นะ น่าจะมีผลต่อการซ้อมมากพอสมควร มีผลไหมครับ
ก็ค่อนข้างมากนะคะสำหรับแบดมินตัน เพราะว่าช่วงโควิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ การแข่งขันลดลงไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ
อืมอืมอืม
ในเอเชียนี่แทบไม่มีแข่งเลย จากปกติเราแข่งทุกเดือนอยู่แล้ว
อืม
จะต้องออกยุโรปหรือว่าเอเชียเนี่ยเป็นประจำ ทำให้ในช่วงเนี้ยเราไม่มีแข่งในเอเชียเลย นอกจาก Toyota Thailand Open ที่ ที่ไทยสามารถจัดได้ แล้วก็เป็นเจ้าภาพในสาม สามรายการเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
นอกนั้นก็คือไม่มีเลยค่ะ
ครับ การที่ช่วงเวลาของประสบการณ์ที่จะไปแข่งขันนะครับ ในหลายๆแมตช์หลายรายการเนี่ยมันลดลง เราชดเชยมันด้วยอะไรครับ
ก็มันก็อาจจะมีเทคนิคหลายอย่างค่ะ อย่างบางทีเราอยู่ในสนามซ้อมเราก็ทำการจัดการแข่งขันเล็กๆให้เหมือน
อืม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 
ฟิลเหมือนเวลาเราแข่งเนี่ยค่ะ เพื่อฝึกสภาพจิตใจให้พอเราไปสนามแข่งจริงๆเนี่ยเราจะได้รู้สึกว่าไม่ตื่นสนามมากเกินไป
อืม อืม
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเราห่างจากการแข่งขันค่อนข้างนานมากๆค่ะ
อืมอืมอืมเอาละครับนะวันนี้นะครับถ้าอยากที่จะฝากนะครับถึงแฟนรายการที่ชมรายการอยู่แล้วก็หลายท่านก็เป็นแฟนคลับแล้วก็เป็นคนที่เชียร์น้องกิฟมาโดยตลอดอยากจะบอกนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วก็คนไทยทั้งประเทศกับภารกิจหน้าที่สำคัญที่เราจะไปญี่ปุ่นในปลายเดือนนี้ครับอยากจะพูดอะไรเชิญเลยครับ
ก็กิฟก็ขอฝากแฟนๆกีฬาทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันหรือกีฬาประเภทอื่นๆยังไงก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามเชียร์พวกเราได้นะคะ กิฟคิดว่ายังไงก็มีถ่ายทอดสดอยู่แล้วค่ะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมทางทีวีหรือว่าทางบ้านเนี่ยติดตามเชียร์พวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
อืม อืมครับอ้าวมั่นใจแค่ไหนครับกิฟครับ
ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะตอนนี้
โอ้โหเยี่ยมเลยครับวันนี้พี่ต้องขอบคุณน้องกิฟต์นะครับที่สละเวลารู้ว่านะครับการลางานฝึกเนี่ยแน่นมากนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณกิฟต์และทีมงานด้วยนะครับที่วันนี้ได้ปรากฏตัวให้เราได้เห็นถึงความตั้งมุ่งมั่นความตั้งใจและที่สำคัญก็จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับอย่างที่ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศบอกก็คือกลับมาถ่ายทอดนะครับประสบการณ์ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ต่อไปเพื่อให้ก้าวเดินตามนะครับพี่ขอให้น้องกิฟต์โชคดีนะครับและทีมงานทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็คว้าชัยกลับมาเป็นของขวัญให้กับพวกเราคนไทยนะครับขอบคุณมากนะครับกิฟต์ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือนักกีฬาคนแรกนะครับตัวแทนทีมชาติไทยสังกัดกองทัพอากาศที่จะไปคว้าชัยโอลิมปิกที่จะมาถึงนี้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเห็นถึงสายตานะครับและแววตาที่เธอสื่อสารกับผมวันนี้ครับก็เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้แม้มีสถานการณ์โควิดแต่ก็ไม่ได้ใช่อุปสรรคที่สำคัญที่ทำให้เธอนั้นนะครับซักซ้อมแข่งขันนะครับเพื่อที่จะมุ่งมั่นคว้าชัยมาให้กับพวกเราคนไทยนะครับเรายังไม่หมดนะครับนักกีฬาอีกท่านหนึ่งผมต้องขอต้อนรับนักกีฬาต้องบอกว่าเธอมาแรงทีเดียวครับเป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นหญิงทีมชาติไทยขอต้อนรับน้องเฟี้ยวครับจุฑามาศ จิตรพงศ์ครับสวัสดีครับน้องเฟี้ยวครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เฟี้ยวอยู่ที่ไหนเนี่ย open air เลย
อยู่สระบุรีค่ะ
อ๋ออยู่สระบุรีไปอยู่นานหรือยังได้หลายเดือนหรือยัง
สามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วอ้าวเดี๋ยววันนี้นะก่อนจะคุยกันนะครับจะให้แนะนำตัวว่าชื่ออะไรจริงๆนะฮะแล้วสังกัดที่ไหนของกองทัพอากาศเชิญเลยครับเฟี้ยวครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ หนู ดิฉันนางสาวจุฑามาศ จิตรพงศ์ อยู่สังกัดกรมสวัสดิการค่ะ อยู่ทำงานอยู่ที่กองการกีฬา
กองกีฬาของกองทัพอากาศนะครับเอาละ
ใช่
นะครับก็คงจะต้องคำถามเดียวกันกับที่ถามน้องกิฟเพราะมีแฟนคลับแฟนที่ติดตามเราหลายคนแล้วก็เยาวชนเนี่ยอยากจะรู้เส้นทางการเข้ามาเป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นของน้องเฟี้ยวเนี่ยครับมันมีจุดเริ่มต้นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ปกติอยู่บ้านเป็นเด็กที่ดื้ออะค่ะ ซน ๆ
อ่า
แต่ว่าไม่ ไม่ได้สนใจกีฬามวยเลยแต่ว่า
จริงป่ะ
ใช่ มีเพื่อนค่ะ
เหรอเป็นคนจังหวัดอะไรเดี๋ยวพี่ลืมถาม
นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชเลยเหรออ่าอ้าว
ค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กซนเอาแล้วไงฮะ
แล้วมันมีเพื่อนที่สนิทอยู่ด้วยกันค่ะ แบบ
อ่า
สนิทเลย มันต่อยมวยก่อน เพื่อนหนูอะค่ะ
เออ อ่าอ่า
แล้วแบบวันหนึ่งก็ชวนว่า "เออ มึง ไป ต่อยมวย" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กลัวเหรอเฟี้ยวมวยเนี่ยมันเป็นกีฬาของผู้ชายเราเป็นผู้หญิงไม่กลัวเจ็บเหรอ
อ้าว ปกติหนูอยู่บ้านหนูเล่นแต่กับผู้ชาย
<laughs> กี่ขวบที่เราเริ่มไปต่อย จำได้ไหม
เก้า นะคะ เก้า ขวบ
เก้าขวบเอาเก้าขวบไปแล้วเพื่อนชวนไปไปแล้วเป็นไงครั้งแรกสะใจไหม
ไม่ค่ะ ตอนไปซ้อมวันแรก โอ้โฮ เพื่อนนั่นแหละค่ะ ต่อยหนูยับเลย
<laughs> อ้าวแล้วไม่ถอดใจเลิกเหรอโอ้โหไม่รู้ว่าจะเจ็บขนาดนี้
อ้าว พอมันใส่หนู หนูใส่กลับเลย
เหรอเอาไม่ยอมเลยนะอ้าว
ใช่ค่ะ ถึงต่อยไม่เป็นก็ไม่ยอม
ตอนนั้นเนี่ยหลงเสน่ห์มันเลยไหม
ไม่นะคะ หนู หนูอาจจะเป็นอะไรใหม่ ๆ ตอนเด็ก ๆ คือปกติเราอยู่บ้านเราเล่นกับเพื่อน
อ้าว
เล่นอย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า
แต่พอไปซ้อมมวยปุ๊บ มันเป็นอะไรที่แบบท้าทายกว่าเดิม
อ่าเป็นความท้าทายอ่าในช่วงวัยของเรานะฮะพี่ได้ข่าวว่าน้องเฟี้ยวเนี่ยเป็นนักเรียนที่เรียนโรงเรียนกีฬาด้วยใช่ไหม
คือแบบไม่เคยอะค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ่าเป็นโรงเรียนกีฬาที่ไหนครับ
เป็นตอน ม. หนึ่ง ถึง ม. สี่ อยู่นครศรีธรรมราชค่ะ แต่ว่าตอน
อืม
ม. ห้า ม. หก อยู่กรุงเทพค่ะ
อืมอืมอ้าวพอเริ่มจุดตรงนั้นเพื่อนชวนไปไปซ้อมเอาละเริ่มเป็นความท้าทายพัฒนาการต่อมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
อืม หนู หนูเป็นคน หนูยอมรับเลยว่าตอนเด็ก ๆ หนูขี้เกียจมาก
<laughs> เออ
หนู หนูเป็นเด็กขี้เกียจค่ะ เพราะว่าเป็นน้องคนสุดท้อง พ่อแม่จะค่อนข้างจะตามใจหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยไปโรงเรียนกีฬาแล้ว อารมณ์แบบ พี่สาวค่ะ พี่สาวเป็นคนที่ทำให้หนูได้เอา ตั้งใจซ้อม เอาเกี่ยวกับมวยเลย เพราะเขาพูดว่า ถ้าหนูไม่ตั้งใจหนูก็จะไม่มีใครสนใจ อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่พี่สาวยื่นคำขาดเลยว่าถ้าเฟี้ยวไม่ตั้งใจจะไม่มีใครสนใจเลย
ใช่ค่ะ เหมือนอารมณ์แบบว่าเราก็ไม่ใช่ตัวเด่น
มัน
เขาก็ไม่สนใจเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ตอนนั้นฟังแล้วน้อยใจไหม
หนูไม่ค่ะ หนูรู้สึกว่า เขาต้องสนใจเราสิ เราก็ทำได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เลยฮึดสู้เลยว่าเราต้องทำได้ตอนนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นยังไง
ใช่ ก็หนู หนูเป็นคนที่ตื่นสายอะค่ะ แต่พอไปอยู่โรงเรียนกีฬามันเป็นระบบหมดเลยว่าต้องเป็นอย่างงี้
อืม
เวลานี้ ๆ ๆ
อ่าเขามีตารางการปฏิบัติประจำวันนะเป็นระบบระเบียบเอออ้าวอึดอัดไหม
ใช่ อ่า แรก ๆ ก็ไม่ชินอะค่ะ แต่ว่าหลัง
เออ
ๆ ก็ได้
อ่าแมตช์การแข่งขันที่เราได้เริ่มลงต่อยจริงจังเลยนะครับอ่าที่จำได้ที่ไหนฮะ
ถ้าตอนมวยไทยหนูก็ต่อยตั้งแต่อยู่ที่งานวัดที่ว่านนะคะแต่ว่าพอมามวยสากลน่ะหนูมาต่อยครั้งแรกที่โรงเรียนกีฬาค่ะ
อ๋อ อ๋อ จากมวยไทยมามวยสากลที่โรงเรียนกีฬา
ใช่ค่ะ
จนมาถึงนะครับนะก่อนมาโอลิมปิกเนี่ยผลงานที่เป็นความภูมิใจไปไฟท์ไหนชนะใครเข้ามาฮะ
โอลิมปิกไปชนะใครหนูถ้าบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจไหมหนูก็แค่รู้สึกว่าหนูไม่ค่อยรู้จักใครอะค่ะเหมือนหนูยังเป็นน้องใหม่ในต่างประเทศอะไรอารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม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 แล้วไปทำผลงานรายการอะไรมาล่ะอืมเขาถึงเลือกเราผ่านเข้าไปเล่นกีฬาโอลิมปิกเนี่ย
แต่คือ มี อ๋อเพราะว่าตอนนั้นหนูไปต่อยชิงแชมป์โลกค่ะ
อืม
หนูไปชนะคนที่เคยได้ไปโอลิมปิกมั้งคะแบบหนูไม่รู้เรื่องเขาก็เลยแบบ
<laughs> หนูยังไม่รู้เลยคู่ต่อสู้หนูเป็นใครแต่หนูชนะเขา
ใช่อ่ะ ใช่อ่ะ
เออเออเออ
เดี๋ยวนะคะฝนตกแป๊บนึงนะ
ครับ พี่เห็นจากภาพเนี่ยโอ้โหเรียกว่าใส่เต็มที่เลยนะ
ใช่
อ่า
ไม่ค่อยแบบยอมเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่าตอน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 นั้นพอรู้ว่าเราชนะเนี่ยตอนนั้นรู้สึกนานาทีนั้น
มันรู้สึกแบบว่าอืมมันภูมิใจอะค่ะเหมือนเราก็เต็มที่แล้วมันเป็นรายการใหญ่ด้วย
อืม อันนี้ถือว่าแชมป์โลกเลยใช่ไหม
ใช่ชิงแชมป์โลกระดับโลกเลยค่ะตอนนั้นมี
รุ่นอะไรอ่ะเฟี้ยวรุ่นอะไรครับ
สายหนูมีสี่สามคนนะ
รุ่นอะไร
ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมโอ้โหนี่ถือว่ากรรมการชูมือแล้วก็เห็นพี่เห็นรูปเนี่ยฮะธงชาติเนี่ยนะครับติดอยู่บนอกเสื้อเนี่ยโอ้ถือว่าเป็นความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่เลยนะ ทำไมถ้าย้อนกลับไปแล้วนี่คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราสำเร็จมายืนอยู่ตรงนี้ครับ
น่าหนูว่าที่หนูมีได้ทุกวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าหนูพยายามมากกว่าคนอื่นค่ะ
อืม เพราะความพยายามของเรามากกว่าคนอื่นอืม
หนูเป็นคน ใช่ค่ะหนูไม่ได้เก่งนะคะหนูเป็นคนไม่เก่งเลยแต่หนูพยายามที่จะเรียนรู้ทุกอย่างอะ
อืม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 โอ้ครับอ้าวเสียงที่ได้ยินเนี่ยเสียงฝนป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะฝนตก
<laughs> อ้าวเดี๋ยวพี่มาดูเรื่องของการเตรียมตัวฝึกซ้อมหลายคนก็อยากจะรู้ วางแผนเก็บตัวฝึกซ้อมกันมานานหรือยังแล้วก็ทำอะไรบ้างครับในแต่ละวันครับที่จะไปโอลิมปิก
อ๋อ พวกหนูนะคะแบบเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่นี่ก็แบบเก็บตลอดเพราะมีรายการแข่งตลอดเลย
อืม
แต่ว่าแบบพอมีรายการเหมือนเราก็ซ้อมเต็มที่ตลอดนะคะจะมีช่วงที่แบบว่าผ่อนบ้างมันมีระดับโปรแกรมอยู่ว่าอ่ะตรงนี้ผ่อนนะหนักนะหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแต่ step ของโปรแกรมไป
อืมอืมแต่แน่นทุกวันใช่ไหม
แน่นทุกวันค่ะ
ครับพี่ได้ข่าวว่าช่วงโควิดนี่โอ้โหอยู่ยาวไม่ได้ออกไปไหนเลยเหรอที่พักอ่ะ
ใช่ค่ะแบบเขาไม่ไปไหนเลยอยู่นี่แบบอยู่เต็มเต็มอะค่ะเดือนหนึ่งสองเดือนอย่างเงี้ย
อืม <laughs> คิดถึง
แค่เซเว่นข้างนอกยังไม่ได้ไปดีเลยค่ะ
จริงเหรอ <laughs> คิดถึงเฟี้ยวคิดถึงบ้านเปล่า
คิดถึงค่ะหนูไม่ได้กลับบ้านมาปีนึงแล้วค่ะ
เออเออเอออ้าววันนี้เนี่ยนะครับถ้าถามถึงความมั่นใจนะเฟี้ยวนะอ่านะครับมั่นใจขนาดไหนนะครับเพราะว่าเฟี้ยวกับอ่ากิฟเนี่ยก็ได้เข้าไปพบท่านผู้บัญชาการทหารอากาศด้วยใช่ไหมครับจำได้ไหมว่าท่านฝากอะไรไว้ให้บ้างครับ
ใช่ อ๋ออย่างแรกหนูก็ขอขอบคุณ ผู้บัญชาการแอร์บูสุทธิวันนะคะ
ครับ
แล้วก็ พลอากาศโทประกาศสิทธิ์เจริญยิ่งค่ะ
อืม
เขาได้แบบ สนับสนุนหนูในเรื่องการงานแล้วก็ได้ให้โอวาทว่า
อืม
ไปเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่
อืม
น้องรุ่นน้องรุ่นหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ไปก็ตั้งใจกลับมาก็เอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พูดถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม อืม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  มีคนบอกว่านะครับเฟี้ยวถือว่าเป็นนักมวยดาวรุ่งกำลังพุ่งขึ้นมาเนี่ยมีความคิดเห็นกับคำนี้ว่ายังไง
เอ่อถ้าถามถึงพุ่งหนูก็ว่าหนูเป็นคนที่โชคดีนะคะรอบนี้
เออ ใช่ไหม
ถือใช่
ที่ได้ตั๋วไปเนี่ยนะเพราะว่าถือว่าเรามาด้วยความสามารถมาด้วยฝีมือนะครับนะที่เราทุ่มเทมาโดยตลอดแล้วก็ช่วงที่เราเก็บตัวนะขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้มีความลำบากเหมือนกันที่อยู่ช่วงสถานการณ์โควิดนะก็อยู่แต่ที่พักไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยมันก็กดดันพอสมควร มีหลายคนฝากว่านะครับนะวันนี้นะครับตอนที่อยู่ฝึกซ้อมเนี่ยนะครับนะ อยากที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้มีการพัฒนาอะไรมากเป็นพิเศษไหมเพราะว่าก็คงเหมือนกับกิฟที่โปรแกรมการแข่งขันก็คงไม่ได้เยอะนะครับนะทำไงดีครับตรงนี้ประสบการณ์หรือแรงกดดันที่ที่อาจจะเกิดขึ้นจริงในสนามกีฬาที่เราจะเจอในครั้งหน้าเนี่ยครับ
อยู่ที่นี่ตอนนี้มีกีฬาฟิลิปปินส์มาฝึกซ้อมสามเดือนแล้วค่ะ นักมวยฟิลิปปินส์นะคะ
อ๋อได้ได้ได้ซ้อมกันด้วยกันไหมครับ
ใช่ค่ะซ้อมด้วยกันลงนวมมีแบบลงแข่งจริงเลย
โอ้เหรออ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็น่าจะช่วยเราได้เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะช่วยได้เยอะเพราะว่ามันอารมณ์แบบว่าเหมือนเราต้องไปเจอเขาจริงๆในโอลิมปิกแล้วเราได้เจอกันก่อนอย่างเงี้ยค่ะมีกรรมการเราได้รู้ว่าเราชนะ เรายังไงเราแพ้เขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่าเหมือนเหมือนลองซ้อมแข่งจริงเนาะ
ใช่
อ่าอ่านะครับมั่นใจขนาดไหนกับ การไปตั๋วโอลิมปิกครั้งนี้ครับ
มั่นใจมากเลยค่ะ
<laughs> นะครับอ้าวอยากจะฝากถึงแฟนรายการผู้ชมนะครับนี้แฟนคลับเราด้วยนะครับนะว่านะครับนะจะให้เชียร์กับเราอย่างไรฝากอะไรเชิญเลยครับเฟี้ยวครับ
ขอฝากดูนักกีฬามวยสากลทีมชาติด้วยนะคะ แล้วก็พวกพี่ๆที่ไปแข่งโอลิมปิกกันทุกคน เพราะว่าพวกเราอาจจะแบบมีหน้าใหม่หน้าเก่า แต่ก็ฝากแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ
ครับโอเคเอาก็ขอเป็นกำลังใจให้เฟี้ยวนะนำชัยชนะกลับมาให้กับคนไทยทำเต็มที่นะครับสมกับที่เราได้ตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมเก็บตัวมาเป็นระยะเวลานานนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับเฟี้ยวครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างนะครับนักกีฬาสังกัดทีมชาติไทยนะครับทั้งสองท่านซึ่งอยู่ที่กองทัพอากาศนะครับมาเป็นนะครับตัวแทนที่ผมสัมภาษณ์วันนี้นะครับกับภารกิจอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา และจะไปนะครับคว้าชัยนะครับกับกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเสียดายนะครับที่เรามีข้อจำกัดเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับก็คงจะได้ทั้งสองท่านนะครับเป็นแบบอย่างของนักกีฬานะครับก็หลายท่านคงจะเห็นเหมือนผมนะครับถึงความตั้งใจทั้งสองคนนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ที่ลำบากณขณะนี้อยู่ในช่วงโควิดแต่ทั้งสองคนก็มีความตั้งใจแล้วก็ยังมีนักกีฬาเป็นผู้แทนของของชาติไทยอีกหลายคนนะครับที่อยู่นะครับเป็นทีมชาติที่จะไปศึกครั้งนี้ในหลายเพศกีฬาก็ต้องขอส่งกำลังใจด้วยครับกีฬาโอลิมปิกเที่ยวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่จัดขึ้นนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับนะซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง แปด สิงหาคมปีนี้ครับเป็นกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งที่ สามสิบสอง นะครับก็เชื่อว่าคงจะมีการถ่ายทอดสดนะครับผู้ชมอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับส่งกำลังใจส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาทีมชาติสังกัดกองทัพอากาศคว้าชัยโอลิมปิก สองพันยี่สิบ และก็รวมนักกีฬาคนอื่นด้วยครับวันนี้เสียดายที่เกินเวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ